สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสาธุ
สี่คือถามหาหลายแท้มาติดตามให้เด้อครับท่านผู้ชม คุณแม่ประไพสายจวดเนาะ
ครับ จวดอย่างเดียวได้คุณแม่เนี่ย
อย่างเดียวแล้ว
มาฟังความฝันของคุณแม่ครับผมมาฟังความฝันของคุณแม่
ครับผม
น้ำพักความฝันกันมันมีอยู่ในกระป๋องนี่เด้อ
นั่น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 กระป๋องวิเศษอีกแล้วครับ
เอาคือบ่เอาความฝันซะก่อนฝันว่าจังไดแน่
เอาฝันแล้วนี่ความฝันว่าฝันเห็นพ่อพ่อน่ะตายไปแล้ว
อืม
พ่อพ่อของนี่ล่ะ
ของคุณยายบ่ครับ
จ้าแต่ว่าแม่ยั่งบัดนี้พะไล่ตีไล่ตีหลาน
อื ม
อืม
เฮ้ยมาตีหลานจังไรเท่านี้วะ
อืม
แล้วก็ยืนเฮโทโลเดี๋ยวความฝันเท่าแม่น่ะยังบ่ตายพ่อน่ะตายแล้ว
อืม คุณยายยังยังมีชีวิตอยู่วันซะครับ
แม่นพ่อน่ะเสียแล้วพ่อน่ะ
อืมครับ
มาไล่ตีหลาน
ไล่ตีหลานก็ว่าอีหลานน้อยอยู่เฮียน
ครับ
ว่าสิตีหลานให้ยังล่ะเท่านี้ก็แล้วว่าบัดเท่าแม่บัดนี้แล่นใส่แล่นใส่หลานจังซั่นน่ะความฝัน
ครับ
ก็เลยมาแปลเอาเลขก็ว่าสี่หยังล่ะสี่หยังล่ะสี่หยังวะลืมแล้วลืมแล้วเว้ยเขียนไว้ลืมแล้วเว้ยใช่ล่ะเออนี่สี่เจ็ดหนึ่ง
เสีย เอา
ความฝันได้นี่ความฝันได้นี่
ตัวเดียวกันแท้ตัวเดียวกันแท้เนาะเอ็มไม่ได้เนาะ
โอ
อีห้ลี
ความฝันได้นี่
ครับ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 
แดงจึงคือให้ครับท่านผู้ชมคุณยายเขียนไว้
บ่แม่นว่าบ่เป็นได้นี่ความฝัน
เป็นเป็นความฝันเนาะครับเนาะ
แม่น
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวค่ะคุณแม่หนูขอถามอีกเนี่ยค่ะว่าสี่เจ็ดหนึ่งนี้คุณแม่ตีมาจากไสคะ
ตีจากพ่อตายบัดนี้กันอันอีนางนี่ก็เฮาตีใส่ซี
ค่ะ
ผู้พ่อนี่อายุเราเราตายก็เจ็ดสิบเอ็ดปี
โอ้เจ็ดสิบเอ็ด
จ้า
อ๋อค่ะ
ผู้พ่อนี่เจ็ดสิบเอ็ดปี
โอ้เด็กน้อยไม่ยิ่งนี่ตีสี่น้ำสี่
จี จ้า
พอเราอายุหกสิบเอ็ดปี
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบ
โอ้เจ็ด
สิบเอ็ด
เอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
แม่น
ครับเจ็ดสิบเอ็ดปีก็ตีเป็นสี่เจ็ดหนึ่งบ่
แม่น
คุณยายตีสี่เจ็ดหนึ่งหรือสี่เจ็ดเออสี่เจ็ดหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ
อ่า
นี่ครับเดี๋ยวมาเที่ยวซูมให้เบิ่งไกลๆถือไว้เด้อคุณยายเดี๋ยวให้ซูมไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งแน่สี่เจ็ดหนึ่งไม่ได้เป็นตัวเดียวกันแต่กับนาคน้อยแต่เนาะวันนี้เนาะ
ค่ะ
จักแล้วความฝันดอกนี้ก็ได้ก็ว่าอยู่ดอกนั้นน้ำน้องชายนางว่าผู้พันเห็นพ่อ
อ่า
พ่อน่ะตายแล้ว
ครับ
ตายก็ตายอยู่นี่ล่ะแต่พ่อกับพ่อเลี้ยงดอกผมเป็นพ่อแท้พ่อแท้ยังยังแม่เลี้ยงกับแม่แท้ก็ยังยังมันตาย
ค่ะ
แม่ก็ยังพ่อก็ยังแต่พ่อเลี้ยงมาตายนะอยู่นี่ตายอยู่นี่
เลขงามเด้อครับท่านผู้ชมของคุณยายของคุณยายนี่เลขงามครับ
จ้า
ตายอยู่นี่บ้านเลขที่เท่าใด
บ้านเลขที่กันนี่นั่นนั่นน่ะยังอ่ะนางหนึ่งแปดสอง
บ้านเลขที่หนึ่งแปดสองนาะครับเนาะ
โอ้บ้านเลขที่หนึ่งแปดสอง
ที่พ่อเราเสียอยู่นี่
แม่น
เป็นอายุของคุณพ่อนะคะเนาะเจ็ดสิบเอ็ดปี
จ้า
แม่หญิงก็เป็นสี่สี่เจ็ดหนึ่ง
จ้า จ้าเอ๊ะ
แต่ว่าท่านใด บ่มักสามตัวอยากตัดเล่นก็ได้เนาะแอดมินไอเนาะ
เออตัดเลนก็ได้นะคะเป็น
ครับเฮาก็ตัดเป็น
แมน
สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ หรือว่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
แมน
ครับผมเนาะ
อวยอวยขึ้น
ครับ
อวยขึ้นคือว่า คือคือยายบอกมันบอกกันมาตัวนี้ก็เอาอวยอวยชีอวยชีก็เจ๊ใจเอาเจ๊อยู่ข้างหน้าก็ได้อวยขึ้นคันบ่มัก
อืม ค่ะ ค่ะ แต่ว่า แต่ว่านะคะคันคันแม่นไผตัดเลนสองตัวนะคะก็อาจจะมีตัวเน้นๆก็ลองซื้อซื้อเอ่อก็ลองกลับนะคะกลับนำขึ้นลงนำนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เพราะว่าเลขชุดเดียวเนาะแอดมินไอเนาะ
ก็ แม่นคันซื้อ
เลขชุดเดียวนี่
คันซื้อว่าอ่าตัดเลนสองตัวนะคะมักสี่เจ็ดจังซี่เราก็อาจจะขึ้นลงไปกลับนำแน่นะคะเนาะส่วนสามตัวนะคะก็ไปหมุนเอาก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นมีสี่เจ็ด สี่เจ็ดหนึ่งแล้วก็เป็นหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง
อืมครับ
นะคะท่านผู้ชมเนาะกระมุนซ้ำนี้นะคะบ่ได้หลายตูนะคะสำหรับตัวเลขของคุณแม่ประไพสายจวดนะคะนี่ก็
อืม
ให้คุ้มเดียว
เป็น แมนไฮคุ้มเดียวนี่นะคะก็จะเป็นประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะหกสี่นะคะท่านผู้ชมที่คุณแม่ฝันนะคะที่แอดมินมาติดตามให้นะคะ ส่วนบ้านเลขที่นะคะก็จะเป็นแปดหนึ่งสองโอ้ยบ่แม่นหนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสองนะคะหนึ่งแปดสอง
อืม
ก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งได้นะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับบ้านเลขที่แล้วก็ตัวเลขความฝันของคุณแม่นะคะ
ฝันเท่านี้บ่คุณยาย
แม่นพันเท่านี้พันคืนก่อน
ฝันที่ขึ้นก่อนพุ่น
ค่ะเมื่อคืนนี่บ่ได้ฝัน
บ่แม่นคืนวันพระบ่คุณแม่
เออนั่นแหละคืนบรรพะนั่นแหละ
เอาให้ถามเนี่ยคุณยายที่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่อายุเพิ่นหลายปานใดคุณแม่
โอ้
แม่เจ้าของนี่บอก
ครับผม
จัดแม่เฮาจักปีแม่โตจักปีแม่เฮาล่ะ
<laughs>
อีเจ๊แต่บอกอีแม่กว่าอีพอนี่เจ็ดสิบเอ็ดเนาะก็หลายปีแล้วก็ยังอายุเราอยู่ดิแต่ว่าอายุอีแม่น่ะมันก็เจ็ดขึ้นแล้วเนาะ
อ๋อ
ฮอดบ่อีแม่
ประมาณเจ็ดสิบแปดปีครับท่านผู้ชม
แล้วก็ยังบ่ทันตาย แล้วก็ยังพอแล้ว
เจ็ดแปดเข้าเจ็ดสิบเก้าเนาะครับเนาะ
<laughs>
โอ้ครับครับ
แล้วแล้วหนูถามนะคะ คุณแม่อายุคุณแม่เท่าไหร่คะ
หกห้า
ถามอีกครั้งหนึ่ง
หกสิบห้าเนาะ
ค่ะหกสิบห้า
คุณยายเคยบอกกันแล้วแต่ว่าจำบ่ได้เนาะหกขาไปตรงเขาดีเดียวเขาเรียกพ่อใหญ่สมานเนาะคุณพ่อสมาน
<laughs>
เออ
อืม
เนาะ
จำจำอายุคุณแม่บ่ได้
เออ
นะคะคุณอ่าสำหรับอายุของคุณแม่นะคะก็อ่าหกสิบห้าปีนะคะอ่าเป็นหยังคือถามหลายแทนนะคะ เอฟ ซี เพิ่นก็สิถามมาเนาะ
แมน
อ่าคือในบางคนบางอ่าบางคลิปนะคะเพิ่นแอดมินก็ถามว่าตัวเลขแล้วเพิ่นก็จะถามบ่ว่าจะเป็นอายุเอ่ยบ้านเลขที่อายุคนรอบข้างที่ฝันเกี่ยวนะคะแอดมินก็เลยถามให้โดยรวมเลยนะคะเนาะแต่ว่าคันเป็นตัวเลขก็คือ
เพิ่นจะถาม
สี่เจ็ดหนึ่ง กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ชอบตัวไหนก็ตัวนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจจะชอบเป็นอายุของคุณแม่ก็เป็นอายุของคุณแม่ไปนะคะ ถ้าชอบเป็นตัวเลขของคุณแม่ก็เป็นตัวเลขของคุณแม่ไปนะคะท่านผู้ชมเนาะใครมักเบิร์ดก็เอาเบิร์ดโหลดนะคะ
แต่ว่างามเด้อแอดมินไอ
แม่เลขงามอยู่สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่งนี่ แม่นแถวหนึ่งมาใส่ทั้งหน้าเป็นหนึ่งสี่เจ็ดแห้งงาม
อืม
งวดนี้เจ็ดยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ไผๆก็ว่ายังมีอยู่เจ็ด
เหรอ
แม่นอีหลี
อืมครับ
น้องคุณยายเนาะเจ็ดมีแน่นอนอีกงวดนี้เอาอีหลี
แต่ว่าเจ้าของก็ว่ามันมันมีสี่ขึ้นเลยแต่ว่าสิสี่หยัง
ครับ
แต่ว่าเจ้าของก็เอาสี่ก็เอาเจ็ดใส่บัดนี้
โอ้คุณยายนี่
ค่ะ
ก็เอาหนึ่ง
มักมักเลขสี่วันสักงวดนี้
แม่นมักสี่สี่มันมันยังมาอยู่
ครับ
อืม
อันงวดเมื่อกี้คุณแม่ให้เป็นตัวใดนะคะ
ให้หยังวะให้ว่าไง
สองสองสามบ่
สามสองสามสอง
เอาตัวมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปบ่เป็นอย่างเอา
บ่ ครับผม
เออให้สามสอง
ตัวนี้ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมครับ
ก็คือสี่เจ็ดหนึ่งส่วนอายุคุณยายประไพคุณยายประไพนี่ก็คือหกสิบห้าปีครับผมแต่ว่าคุณแม่ของคุณยายนั่นก็ประมาณ
อืม เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าบ่บ่มั่นใจจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะก็มาติดตามให้เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม คุณยายประไพสายจวดเนาะก็
ครับ
ตัวเลขอาจจะเข้าบ้างลดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาครับมันเป็นความฝันครับผมเนาะแต่ว่าพอเที่ยงก็ให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับให้แค่เป็นแนวทาง
อืม
อืม
แนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผม
แมน อืม
ชอบกระจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะ
อืม
ถือว่าได้กำไรล่ะครับแต่แต่ว่าเบิ่งคุณยายนี่ก็มีอารมณ์ดีล่ะครับผู้ใดอารมณ์เครียดๆมาเบิ่งคุณยายนี่แล้วก็หัวเราะให้ก็ได้ชื่นได้บานไปเนาะหัวใจก็เบิกบานไปครับผมก็คลายเครียดไปได้ครับผม
คุณยายหัวมวน อ่านะคะเนาะ
เอา ตัวเลขก็อย่างที่คุณยายบอกนะครับสี่เจ็ดหนึ่ง
คือ
สี่เจ็ดหนึ่งตัดเลนก็จะเป็นสี่เจ็ดเจ็ดสี่
อืม ครับ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่หลายครับผม
ใช่
คุณ
อายุหกสิบห้าปี
คุณแม่คุณแม่ครับ
เอา
ค่ะ
ขอขอจะจะเนี่ย
จ้ายังล่ะ
สองตัวสองตัว
สองตัวบ่
เอาสองตัว
ถ้าสองตัวคุณคุณยายสิมักตัวใด
สองตัวบ่
ตัวใด ครับ
ครับ
สองตัวนี่เอาเจ็ดเอาเจ็ดหนึ่ง
โอ
เจ็ดหนึ่ง้
อืม
มักเจ็ดหนึ่งเนี่ยคือว่ามีเจ็ดสี่ขึ้นไปมักเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดทีแล้วมาเจ็ดหนึ่งแล้วก็เอาอายุเท่าพ่อตาย
หนึ่งคุณบัดนี้ โอ
โอ้
มักอายุของคุณพ่อเพิ่นของคุณตา
้ ครับ
ค่ะ
ครับเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งเนาะครับเนาะ
อ๋อนี่เป็นเป็นความชื่นชอบส่วนตัวของคุณยายเนาะครับเนาะของคุณยาย
ค่ะ
อืมครับผม
ประไพครับผม
อ่า เป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ
เจ็ดหนึ่ง อ่า
ค่ะ
ครับ
สำหรับตัวนี้
เพราะว่าบางครั้งคนเฮาก็มักบ่คือกันเนาะคุณยายเนาะ
ครับ
แมน
คนอื่นอาจจะมักเจ็ดสี่ก็ได้แต่ว่าหันคุณยาย
อืม
นั่นละ
มักเจ็ดหนึ่ง
ครับ
แมน
อ้าวมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
อืม
กันชื่อกับมวยขึ้นมวยลงเอาเนาะ
แม่นค่ะ
ครับผมแม่น
แม่นก็คุณยายซื้อโอ้ยกันเรื่อง
คันเฮาบ่ซื้อมวยขึ้นมวยลงมันก็บ่ได้ได้แม่นบ่
แม่น
ครับ
เอาชื่อตามชื่อบ่แล้วเอาบ่ได้ซ้ำ
ครับผม
อืม
มวยขึ้นมวยลงที่ล่ะ
ครับ
ขนาดบอกว่าหนึ่งหามันยังออกหกหนึ่ง
ครับ
ก็ซื้อขึ้นนะมันก็ได้เนาะแม่คุณยายเนาะ
แม่ น
หนึ่งหาหนึ่งหกแม่นบ่ล่ะ
ก็บ่ได้น้ำลายดอกได้น้ำเพิ่นก็สิบบาท
ก็หาหนึ่งหกหนึ่ง
ได้สิบ
ค่ะ
โอ้ย
บาทบ่ได้หลาย
อ๋อคุณยายก็ได้บ่
นี่เงินบ่มีเนาะได้สิบบาท
เออ
อืมครับครับ
เบิ่งแน่ครับ
บ่ถือว่าดอกถือว่ากันเฮ็ดหยังเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไทบ้านเราเนาะคุณแม่ก็บ่ได้เล่นหลายมากมายเนาะค่ะเนาะ
แล้วกับผู้เฒ่าเนาะจะเฮ็ดหยังนั่งถาเบิ่งกินลูกน้ำลูกน้ำหลาน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อืมครับผม
ถ้าทางนี้อั้นอยู่บ่คุณแม่
อันอันโอ้ยหลายเรียกอันหลาย แต่บ่เข้ามาเข้าแต่อันหาเจ็ดบ่
ห้าเจ็ดก็หกหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
หกหนึ่งก็บ่ได้อัน
แต่ว่าหกหนึ่งคุณแม่บ่ได้อั้น
บ่
อั้นแต่ห้าเจ็ด
แม่น
อ๋อนะคะเนาะ
หลายบ่เข้าเลยเข้าแค่หาเจ็ดตัวเดียว
แม่นบ่
เรียกอัน
เออ
แม่น
เอาคุณยายโชว์อีกครั้งหนึงแน่เอาเพื่อให้ผมเบิ่งอีกครั้งหนึงแน่ สิปิดคลิปล่ะครับเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาชมช่วงให้เบิ่ง
ขอสุกสูงได้ปะคะคุณแม่ ขอบคุณค่ะ
ได้เลย
อ่านี่ครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม เดี๋ยวเบาแอมสิสรุปตัวเลขให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
เจ็ด สี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งส่วนตัวคุณยายคุณยายบอกว่ามากหลายเจ็ดหนึ่งครับผมมากเจ็ดหนึ่งอายุของคุณพ่อของคุณยายเนาะครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณขอบคุณคุณยายประไพครับผม
เดี๋ยวเบาแอมสิสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้เป็นร้านค้าครับ เป็นร้านค้า เป็นบ้านเด็กที่เพิ่นนะครับเด้อนี่ พ่อบอ กับคุณยายสายจวดล่ะครับ ผม นี่แหละครับ หนึ่งแปดสองหมู่สองหนองคกอเมือง จังหวัดศรีสะเกษสามสามศูนย์ศูนย์ นัดไปรษณีย์เพิ่นดอกครับตัวนี้ บ้านเลขที่หนึ่งแปดสองนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเราแอมสิสรุปตัวเลขให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อ เลขคุณแม่ประไพเนาะครับเนาะ คุณแม่ประไพคุณยายสายจวดครับ เพิ่นให้มาสามตัวนะครับเด้องวดนี่ สี่เจ็ดหนึ่งครับ สี่เจ็ดหนึ่ง อันนี้บ้านเลขที่คุณแม่ครับ บ้านเลขที่ของคุณของคุณแม่เนี่ยก็คือหนึ่งแปดสอง เพิ่นฝันว่าเห็นพ่อแม่เพิ่นมาเสียชีวิต ฝันว่าคุณพ่อแม่นี่ตายนั่นแหละครับผม ก็เลยตีเป็นเลขสี่เจ็ดหนึ่ง คันถามมักสองตัวเนี่ยเพิ่นก็ว่าเจ็ดหนึ่งครับ ซื้อสลับหน้าสลับหลังกันเล่นเนาะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมเราทงนำเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน ให้มีโชคมีลาภมั่นหมานเด้อครับเด้อ เฮงเฮงรวยรวยๆครับ สวัสดีครับ สลับหน้าสลับหลังกันเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ